สวัสดีคณะกรรมการประเมินโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกท่าน โรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา ขอนำเสนอการดำเนินงานเพื่อขอรับรางวัล โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปี 2566 เนื่องด้วยสังคมของคนไทย มีผู้บริโภคบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรม รวมถึงการบูชาพิธีกรรมความเชื่อต่างๆในอดีต และมีสื่อโฆษณาบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างแพร่หลาย จนกลายเป็นค่านิยมและพบเห็นเป็นเรื่องปกติ และจากผลสำรวจอัตราการบริโภคบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของคนไทย ก็ยังมีอัตราสูงเป็นอันดับต้นของโลก ถึงแม้ในทุกวันนี้จะมีการรณรงค์และเผยแพร่ความรู้ทางการแพทย์เกี่ยวกับพิษภัยของการบริโภคบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ส่งผลถึงปัญหาอื่นๆ ทั้งอุบัติเหตุ การก่ออาชญากรรม ปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรค โดยที่ภาครัฐต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากในการรักษาผู้ป่วย ปัญหาสภาพเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ที่จะนำไปสู่พฤติกรรมเสี่ยงต่อการเสพสารเสพติดร้ายแรงอย่างอื่นได้ กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศตามพรบคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่ ได้กำหนดให้สถานที่ราชการและโรงเรียนต้องเป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมด และกระทรวงศึกษาธิการได้ออกประกาศและกำหนดมาตรการให้โรงเรียนและสถานศึกษาทุกแห่งทั่วประเทศ เป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และทางโรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา ได้ปฏิบัติตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้กำหนดมาตรการต่างๆ ด้วยออกประกาศให้โรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อขอเข้ารับการประเมินรางวัลสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยกำหนดตามมาตรการต่างๆ ดังต่อไปนี้ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา ได้ชี้แจงนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวาระการประชุมบุคลากร และวาระการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีมติเห็นชอบ ประกาศให้โรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา เป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด และมีโทษสำหรับผู้ฝ่าฝืนตามพรบคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่ คณะครูร่วมกับสภานักเรียน เป็นแกนนำในการรณรงค์งดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา โดยมีการประชาสัมพันธ์นโยบายผ่านทางเว็บไซต์ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ปิดประกาศและติดสติกเกอร์ห้ามสูบบุหรี่ตามอาคารและโดยรอบโรงเรียน มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จากมติการประชุมต่างๆของโรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา ได้ออกคำสั่งจัดตั้งคณะดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้ง 7 มาตรการ โดยกำหนดบทบาทหน้าที่และมีการประชุมชี้แจงเพื่อรายงานผลการดำเนินงาน การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน ร่วมกันวิเคราะห์แก้ไขปัญหาในการดำเนินงาน และให้คณะกรรมการสภานักเรียนประชาสัมพันธ์นโยบายสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยสำรวจข้อมูลผู้สูบบุหรี่ในสถานศึกษา เพื่อการวางแผนมาตรการลดจำนวนผู้สูบบุหรี่ และป้องกันไม่ให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ในสถานศึกษา มาตรการที่ 3 จัดสภาพแวดล้อมตามกฎหมายโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยโรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา ได้ติดป้ายประกาศตามนโยบาย ให้โรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา เป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด และมีโทษปรับสำหรับผู้ฝ่าฝืน รวมถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา ให้มีบรรยากาศร่มรื่น และการพัฒนาจุดอับให้ปลอดโปร่ง มีการติดสติกเกอร์ห้ามสูบบุหรี่ตามอาคารเรียน จุดพักผ่อน จุดรับส่งนักเรียน และโดยรอบสถานศึกษา มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่สุ่มเสี่ยง และการปฏิบัติเวรยามกลางคืน เพื่อดูแลป้องกันการมั่วสุมจากบุคคลภายนอก มาตรการที่ 4 การสอดแทรกความรู้เรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนรู้ โดยผู้บริหารโรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา ได้มอบหมายให้ฝ่ายงานวิชาการ ได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอน สอดแทรกความรู้เรื่องของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสาระวิชาของตนเอง และในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้มีการบำเพ็ญประโยชน์โดยการเดินรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่และแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ได้บูรณาการกับหลักสูตรวิชาสเต็มศึกษา ให้นักเรียนได้ใช้กระบวนการสเต็มศึกษา คิดนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ สู่การป้องกันแก้ไขปัญหาบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา การอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียนในแต่ละช่วงชั้น ได้สอดแทรกความรู้เรื่องของพิษภัยบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยมในการไม่สูบไม่ดื่มให้กับนักเรียน มาตรการที่ 5 นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา มีแนวคิดให้นักเรียนมีส่วนร่วมขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สู่การปฏิบัติ โดยการมอบหมายบทบาทหน้าที่ของสภานักเรียน จัดกิจกรรมพี่น้องสัมพันธ์สันจำปา เชิญชวนนักเรียนร่วมเป็นแกนนำเยาวชนอาสาเฝ้าระวัง รณรงค์งดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา และกิจกรรมการงดสูบงดดื่ม ในกิจกรรมหน้าเสาธง ติดป้ายเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณโรงเรียนและจุดรับส่งนักเรียน ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้สู่ผู้ปกครองและชุมชน ผ่านทางเว็บไซต์ โซเชียลมีเดียต่างๆ รวมถึงการเดินรณรงค์ งดสูบ งดดื่มบริเวณตลาด วัด และหอประชุม และสถานที่สำคัญต่างๆของชุมชน มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ฝ่ายงานกิจการนักเรียนและครูที่ปรึกษาของแต่ละชั้น ได้ประสานความร่วมมือในการเฝ้าระวัง สังเกตพฤติกรรม การแบ่งปันข้อมูลการเยี่ยมบ้านนักเรียน ทั้งด้านสภาพครอบครัว บุคคลใกล้ชิด และสภาพแวดล้อมบริเวณที่พักอาศัยของนักเรียน เพื่อประเมินคัดกรองนักเรียนที่มีภาวะเสี่ยงสูง และการให้ความช่วยเหลือเมื่อพบนักเรียนที่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยส่งต่อให้งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ติดต่อประสานงานกับโรงพยาบาลแม่สรวย หน่วยงานสาธารณสุข เพื่อช่วยเหลือด้านการบำบัดและให้ความรู้เยียวยาสภาพจิตใจ และกิจกรรมพี่น้องสัมพันธ์สันจำปาของสภานักเรียน ที่จะช่วยให้นักเรียนไม่หันไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชนในการเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา ได้มีการชี้แจงในการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และการประชุมผู้ปกครอง ที่ได้ประกาศให้โรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปา เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยติดป้ายห้ามนำบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเข้ามาในบริเวณโรงเรียน การประชาสัมพันธ์นโยบายในโอกาสต่างๆ ที่โรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน และการออกพื้นที่ประสานไปยังผู้นำหมู่บ้านและชุมชน เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความเข้าใจ กับการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังไม่ให้เยาวชนในหมู่บ้าน มีพฤติกรรมมั่วสุมสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดำเนินการขอความร่วมมือกับร้านค้า ไม่จำหน่ายบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียน การขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา รวมถึงการเดินรณรงค์งดสูบ งดดื่ม ให้ความรู้แก่ประชาชนบริเวณตลาด วัด หอประชุม และสถานที่สำคัญต่างๆ ของชุมชน จากมาตรการทั้ง 7 ประการที่โรงเรียนชุมชนบ้านสันจำปาได้ดำเนินการอย่างมุ่งมั่น ในการเป็นต้นแบบของสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชนไทย ให้รู้เท่าทันและป้องกันตนเองจากพิษภัยบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีทัศนคติและค่านิยมของคนรุ่นใหม่ ไม่สูบ ไม่ดื่ม ซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการศึกษาแห่งชาติ ที่มุ่งมั่นให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข อีกทั้งช่วยลดปัญหาและอุปสรรคของการศึกษา และปัจจัยที่จะช่วยลดปัญหาในสังคม ทั้งปัญหาอุบัติเหตุ ปัญหาการใช้ความรุนแรงและอาชญากรรม รวมถึงปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในประเทศไทย เพื่อให้เยาวชนและลูกหลานชาวไทย เป็นพลเมืองที่ดี มีคารวธรรม ปัญญาธรรม สามัคคีธรรม ตามหลักประชาธิปไตย เพื่อพัฒนาประเทศชาติให้รุ่งเรืองและยั่งยืนสืบไป ขอบคุณครับ